คุณค่าของสมาธิ โดยหลวงพ่อวิริยังค์ สิรินธโร ตอนสมาธิช่วยดูแลชีวิตประจำวัน ให้ตัดทุกข์เพิ่มสุขได้ง่าย แต่ถึงอย่างไรก็ตาม ขณิกสมาธิก็มีคุณานุคุณต่อการงาน ต่อความที่จะยับยั้งชั่งจิตของเราได้มาก คนเคยโมโห โมโหก็หายไป คนเคยพยาบาท พยาบาทก็เบาบางลง คนเคยทำงานผิดๆพลาดๆ ก็ทำงานรอบคอบยิ่งขึ้น คนที่ไม่เคยได้รับความทรงจำ คือความจำไม่ดีลืมง่าย ก็ได้รับความทรงจำมากยิ่งขึ้น คือจำแม่นไม่หลงลืม อุปการะของขณิกสมาธิก็มีมาก เพื่อที่จะเป็นสิ่งช่วยเหลือในกิจการงาน เมื่อเรามีความเดือดร้อนเกิดขึ้น มันก็ไม่เดือดร้อนใจในใจนัก หรือมันเดือดร้อนขึ้นมาก็ประเดี๋ยวประดาวก็หาย อย่างนี้เป็นต้น อุปการะของสมาธินี้มีมากอย่างนี้ แต่ว่านี่คือเป็นเพียงขณิกะ แต่ถ้าเป็นอุปจาระแล้ว เราสามารถกดไปได้เลย เรียกว่ามันจะโมโหขึ้นมา ก็กดลงไปได้เลยทันที อย่างนี้